เข้าไปแช่ไอ้ในทีม เอาละครับ นี่เป็นตะกร้อเดี่ยวครั้งแรกของ เทพโยกับ ตั๊กห้วยขวางครับ ถูเทพโยรับลูกเสิร์ฟตั๊กครับมีดิ้นนิดหน่อยครับโอ้โหตั๊กตีหัว เทพตีหัวนะครับ สกอร์ศูนย์ต่อสองครับ เทพยังตามอยู่ครับตั๊กจับมามีเซนิดหน่อยตีเข้าไปตรงๆครับโอ้โห เทพห้าสี่ต่อเทพ เทพห้าสี่ต่อ
เฮ้ยแต่ก็
ศูนย์ศูนย์หรือศูนย์สองเนี่ย ศูนย์สอง โอ้เจ็บหมด
แค่บักตักนะ หัวเอ้ยหลังอย่างเดียวเลย
ที่บอกห้าขวบเลย
ขี่กู
ทักบอกอ่อยไม่ได้ครับงานนี้เดี๋ยว ไลฟ์สดคืนนี้ไม่ครับ
เอาไปให้จานเอาใส่กระเป๋า ไม่ได้ใส่เอง เฮ้ยเมียออกอ๋องั้น
เดี๋ยวชมกันยาวๆเลยนะครับ นี้ครับ ตักเสิร์ฟมาครับจับซ้าย สกอร์ยังเหมือนเดิมนะครับ
เออแต่ว่าพอ พอรับเสิร์ฟไอ้ตั๊กเริ่มเต็มเท้าหน่อยนะรับไปบอลมันมันยังไงไม่รู้หลวม ศูนย์สอง
สกอร์ศูนย์ต่อสอง ลืมอ่านคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับอ่านคอมเมนต์ครับ มีใครเม้นอะไรไหมครับ อ้าวกดผิด อ๋อบอลไม่มีพื้นใช่ไหมครับ
สวัสดี ครับ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
โอ้โหตักเตะนะครับ
ออกเยอะเปล่า
ไม่ออกครับไม่ออกดูย้อนหลังได้ครับ
จะออกเบื้องกล้องวงจรปิดอยู่ดิ
อันนี้ผมติดกล้องวงจรประมาณกี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ สนามนี้กล้องวงจรสี่ตัวนะครับติดไว้หมดนะครับ ค่า challenge ประมาณห้าร้อยนะครับ เอาครับโอ้โหเทพรับง่ายมากครับตีหัวรออีกแล้วโอ้โหตักหลงนะครับลูก นี้ต้องยอมลูกหัวสามมิติเทพนะครับ
พี่ได้จะกินทำไมล่ะก็อ่อยไว้
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ ถ้าตักแพ้นี่เทพโยจะไม่ตีอีกเลยครับเทพโยบอกว่าจะเก็บไว้โม้ครับ เทพโยบอกคืน ถ้าแพ้นี่ตักอยู่ไม่ได้ครับคืนนี้ โอ้โหตีเน้นแล้วครับลูกนี้โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ สนามประชาสงเคราะห์ซอยหนึ่งนะครับแถวดินแดงนะครับ <laughs> ไปตีที่เคียงดีกว่านี้ มาน้องหลงน้องหลง น้องมังออยครับเข้ามาได้น้องเทพโยรับให้นะน้องมังออย บอกไอ้ตักไอ้ทีมไปตกปลาครับ
ใครถามหาผมครับ
ลูกพี่แสง
พี่แสง
ลูกพี่แสงลูกพี่แสง
อ๋อ
นัด เทพโยครับขวัญใจผมเลยครับฮ่าฮ่าฮ่ากวยจับ จีบีครับ สู้ๆตักมวยมามืดนะครับโอ้โหตอนนี้ครับ เอฟ ซี ตักก็มาครับ เอฟ ซี เทพโยก็มาครับ ไอเต้ไอทีมบางกล้องอ๋อเดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าเขาเมาคนนี้นะครับเขาจะ แก้ถอดเสื้อนะครับเขาจะถอดเสื้อแล้วเขาก็จะแจกเสื้อนะครับ น้องทีม ของเราเองนี่น้องทีมของเรานะครับ โอ้โหตักตักสายมานะครับลูกนี้ทำไงเหยียบโอ้โหเทพโยเอาส้นรับนะครับ ปกติเขาใช้แปรนะครับ แชร์ให้ละเด้อขอบคุณมากน้องเกียรติ
เตะวันเสาร์ไปเส
วันเสาร์ว่าที่เข้าสแกงามครับ มีบ่นไปวะ เข้าสแกงามเพื่อจะได้ซ้อมกับพี่ฤทธิ์ เอฟ ซี เทพโยสู้ๆครับ ชาทศกัณฐ์ครับ เสมอเทพยี่สิบ ได้เล่นครับป๋า เอาตาเกียวโอ้โหเอาคืนครับ
ตกปากก่อน
เดี๋ยวยังไม่ได้ขันแต้มนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ไปเรื่อยๆกันนะครับ พี่ทีมมวยน้อยครับจากน้องเกียรติโอเคครับน้อง ขอบคุณมากครับที่คอมเมนต์ครับ
เตะตะกร้อเตะเตะยังไงให้มันได้ตังค์อ่ะเนี่ยน้องรู้ไหมน้องเกียรตินี่
เออ สร้อยเพิ่งไปปล้นเขามานะครับ ไอ้ที่ต่อผมจะซีได้นะครับ ไอ้คือที่ต่อมาได้ครับถ้าเทพนี้โมเน่ครับอาจจะต่อครับน้องออย เทพนี่ต่อได้หมดทุกคนครับ
คุณรู้จักแซมแซมบางนาไหมแค่นั้นแหละ
แซมบางนาแล้วครับวันนี้ผมเพิ่งหัวเปียกให้แซมครับ ผมหัวอย่างเดียวครับแซมแปรอย่างเดียวครับเรียบร้อยดี แพ้ตีสองร้อย กูก็สิเอาแล้วกูเอาไปอยู่ ไอ้ตักเตตะกอคือหุ่นยนต์แท้อ้ายอยู่สันอ๋อตักเป็นอย่างนี้ครับใส่ฐานก็หุ่นก็จะประมาณนี้ครับ ไม้กระดานรับให้ทุกคน ไม้ตีกอล์ฟได้อยู่น้องโจ ชนะยืนคู่นี้ หรือจะมัดรวมกันดี สั่งตรงจาก แซมบางนาครับ เสมอชนะห้าร้อยบาท เสมอโฆษณาโอ้โหพี่ตีพูดถูกครับ เอฟ ซี พี่โจสุดหล่อสวัสดีครับพี่เต้สวัสดีครับผม สกอร์เท่าไหร่ครับ โอ้หนึ่งต่อสามครับตักยังนำครับ ตักบอกเตะโชว์หน่อยโอ้โหติดเกี่ยวนะครับ ไม่ได้ติดเกี่ยวครับลูกตกพื้น นี่ครับตักใส่เสื้อตักห้วยขวางนะครับ สามต่อหนึ่งครับโอ้โหตักปั่นมาเทพกระโดดรับครับลูกนี้ดึงไปไหนทำไงโอ้โหบีบตักเกี่ยวหลังเท้าซ้ายครับ ดึงมาข้างหน้าครับตักบอกโอ้โหทืบ ข้ามเขียวให้ดูเลยครับโอ้
มามามาตักตัก ข้ามข้ามหลังเท้าใส่กันมา
เอาอีกแล้วครับเทพยังไม่ชนะเทพล็อกเหลี่ยมนะครับห้ามเข้าหลังเท้า น้องทีมรู้จักแซมบางนาบอฝุ่นแล้วถ้าได้ชนะล่ะ เบลออย เบลออยเทพต่อให้สองหนึ่งเปล่าครับ เบลออยใช่ไหมครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้องถามเทพก่อนนะครับ เทพอาจจะต่อนะครับแต่อาจจะตีสักสองสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย เอฟ ซี ซุปเปอร์เกียรติครับสวัสดีครับเต้สวัสดีครับผม อันนี้เป็นเกียรตินวัตนครแล้ว <laughs> เทพจับมาลูกนี้ดึงไปหน้าเน็ตโอ้โหข้ามเขียวนะครับกระดกข้ามหัวตักเลยนะครับลูกนี้ สุดจริงๆครับเทพต้องยอมครับ ถ้าเทพชนะตักได้นะครับ ผมจะขายวัวน้อยผมจะสองตัวไปเล่นเทพนะครับวันเสาร์ สกอร์หนึ่งต่อสี่นะครับ ครับตักเปิดหัวมาอย่างนี้ก็ ข้ามเขียวให้ดูอีกแล้วครับโอ้กล้องเอียงโทษทีครับ ต้องขออภัยนะครับนี่เป็นมือสมัครเล่นนะครับแต่ผมแค่อยากไลฟ์ให้ทีมงานได้ดูนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี เทพโยก็จะได้ดูได้ชมกันนะครับ เทพทำไงลูกนี้โอ้โหตัดออกซ้ายติดหลังเท้าครับสามหลังเท้าไปเลยครับโอ้โหลูกนี้โอ้โหตักนี่ เทพบอกตีหัวไม่ลงตักนะครับ เทพก็เล่นดีนะครับวันนี้ เทเดียวกับเทพโย ที่ข้ามหัวอย่างเดียว เทพแปรข้ามฟรีเลยจัดไปสิครับเหลี่ยมนี้ ตีให้เหมือนเดิมครับ เสมอเทพหมดครับ แซมรู้ได้ไงแซมรู้ได้ไงตักเกี่ยวได้อย่างนี้ซันแบ็กโอ้โหลอดตาข่ายครับตรงนี้
ตะกร้อท้ายจะไปเลี้ยงอะไรตะกร้อพอเวลาข้ามมาพี่เกี่ยวเหมือนเดิม
ตักบอกไม่ได้เดี่ยวนานครับมันเป็นเหนื่อยๆครับ
เทพเทพจะเอากี่แต้มเนี่ยต้องบอกก่อนนะจะได้ถูกจะได้ไม่รู้แต่ว่าห้ามข้ามหลังเท้าก็เสมอแต้มเหมือนเดิม
ไปเทพผมข้ามแต่หลังเท้าให้เอา
แต่แต่ละคนไม่ได้คักสนามมันหน่อยเขาเสือบอลลงพวกโต
เอา เอาอีกแล้ว
เขาต้องเป็นเป็นสนามหลวง
เทพ <laughs> เทพบอกถ้าเทกับเทพขอเป็นสนามหลวงนะครับ มันเสิร์ฟไม่ลงครับเทพบอก คิดดูเอาครับผมไปสนามเทพผมก็เตะให้ตลอดนะครับสู้ได้ไม่ได้ผมก็เตะให้นะครับ
ลูกหนึ่งไปศาลหลักเมืองลูกหนึ่งเข้าวัง น้ำหมด แต่แต่แต่ถามหา
ท่านี้นักกีฬาพักกินน้ำนะครับ
ไอ้ตาทำไมมันนิ่งจังวะ
นิ่งเหรอ
มัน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 เหมือนเหมือนไอ้บอลนะ
เหรอ ทางไม่ได้ซ้อมตะกร้อนะเนี่ย ไม่นิ่งได้ไงถ้าแพ้เทพโยตักนอนไม่หลับอะ สกอร์ครับ หนึ่งต่อห้านะครับ โอ้โหลูกนี้ออกครับ เอาไม่ออกนะครับลูกนี้โอ้โหหัวมุมเลยครับ สกอร์สองต่อห้าครับ โอ้โห เดี๋ยวมาชมลูกเสิร์ฟวิบวับของตั๊กนะครับวิบวับครับลูกนี้โอ้โหเข้าขวานะครับเทพลากมาเทพบอกจะไม่ตีหัวตีเหมือนเดิมครับโดนเกี่ยวเลยครับลูกนี้ทำไงโอ้โหปัดโอ้โหสายสุดนะครับลูกนี้ เทพได้แต่มองครับ เทพเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี่ครับบอกว่า จะไม่ตีหัวนะครับสรุปก็ตีเหมือนเดิมครับเพราะไม่รู้จะทำอะไรครับ เจอลูกเสิร์ฟวิบวับวิบวับของตั๊กไปนะครับ
หลังจากนี้จังดีแม่ตีหัวไหม
เทพไม่ลากตีเนาะเทพไปลากตีหัวไม่ผ่านตั๊กนะ เหลี่ยมนี้แปรข้ามฟรีนะครับไม่ใช่แปรข้ามหัว ครับตักเสิร์ฟไปขวาครับโอ้โหเทพรับได้อีกแล้วครับ โอ้โหเตะยอดนะครับโอ้โหเล่นง่ายมากนะครับเทพ
พี่เจ๊น้องก็เกิด
เทพบอกเตะไปด้วยพูดไปด้วยครับว่าทำไมตักนิ่งจังเลย สกอร์สองต่อหกครับ อยากชิมครับพี่อ้วนพี่อ้วนเข้ามาเลยครับพี่อ้วน นี่ตักบอกเคลียร์เบาๆ เทพบอกทำไมเหนียวเกินเทพบอก ไม่รู้จักตักร้อยลีลา ตักร้อยท่านะเนี่ย เทพไม่รู้อ่ะ
น้ำมันหน่อยเขาวิ่งของเราหลุดถ้าผมเป็นร่อง
เกมรับเทพนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่หลุดนะครับไม่มีหลงไม่มีหลุดนะครับ นี่ครับเทพกระโดดรับได้สบายครับ แล้วก็ลากเข้าไปครับลูกนี้ตีหัวโอ้โห
ก็มันสนามมันหน่อยมาลงเขาหรอเขาอยากจะตกเกียวหลุดทับเขานี่แหละ
นี่แหละ เทพกลัวลูกเกี่ยวซุปเปอร์ตักนะครับ ถ้าเป็นสนามพุทธบูชานี่เทพบอกหยอกเล่นครับ
ถ้าเป็นสนามบุญญาในท้ายสุดนั่นนี่
โอ้ถ้าเป็นพุทธบูชานี่ซ้ายสุดอันนี้สนามนี้มันอาจจะซ้ายไม่สุดนะครับเพราะสนามมันเล็กครับ ตักบอกเตะไปเลยนี่คูไปเลย
ก็นึกคุณว่ากูดูแต่ก่อน
<laughs> เทพบอกคิดว่าเตะกับตัวหลีกนะครับ เสิร์ฟไปไม่ไม่ลงไม่พอครับยังเตะ ให้มาเทพไม่ได้เกี่ยวอีกนะครับ
จักปลากล้วยปลาหม้อมันจักงูเขียวงูเหลือมมือ เตะขัดเตะเนี่ย
ถ้ากุ้งมานี่รับให้ไหมเนี่ย
กุ้งเอาไม้ไว้ผืนข้อนั้น
เดี๋ยว จะได้ชมกุ้งเดี่ยวกับเทพอีกนะครับ เดี๋ยวรอกุ้งมากันนะครับ ยังบริเตกันโอ้โหเทพเกี่ยวหลังเท้าหยอดครับโอ้โห เทพนี้ไม่ธรรมดานะครับเท่าที่ผมรู้จักมาในเทพตีทุกวีทุกวัยนะครับ
สองหก
สกอร์สองต่อหกครับ
ซ้ายนะ
เทพเสิร์ฟไปด้วยบอกไปด้วยนะครับว่าจะไปซ้ายหรือขวาครับ นี่ครับตักตีเบาๆลูกนี้
เลือดไหล ถูกถ้ำไหม
เป็นไงเทพ
ถ้ำขาดไหม
สูสีไหม
ถ้ำถ้ำขาดไหม
ก็ประมาณนี้แหละตัก
เข้าหนึ่งถ้ำแล้วกันนะ
แต่ก็ยังแพ้เทพโยเหมือนเดิมแหล้วลูกเสิร์ฟอะ เอาละครับสองหกต่อสองนะครับ ไปครับเทพจับลูกแรกขึ้นมาอยู่ข้างหลังดึงไปข้างหน้าป่าสามมิติโอ้โหได้แต่ดูครับ ต้องยอมครับลูกป่าสามมิติเทพ ใครๆก็รับยากนะครับขนาดนี้สนามเล็กนะครับ
ผมไล่ดูเลยทั้งเกมมันเกี่ยวผมสี่เหลี่ยมตีหัว
ลูกเกี่ยวอ๋อ
เต็มเต็มเนี่ย
ถ้าเป็นคนอื่นเกี่ยวไม่ได้นะครับเทพเทพมั่นใจนะครับว่าเกี่ยวหัวเทพไม่ได้นะ
หลังหลัง
หนึ่งในสามครับเทพ <laughs> ฉันคำหนึ่งในสามนี้ ติดยัง โอ้โห ตักเตะออกครับไม่อยากจะเชื่อครับ ยืมพี่ปามี่มาแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อครับตักบอกตีออกได้ไงครับ อย่างนี้ต้องถอดเสื้อแล้วครับตักบอก
เฮ้ยแต่ก่อนนี้ต้องถอดเสื้อถอดอะไรถอดอะไรเลยเนาะ
โอ้โหเตะกับเทพไม่ต้องถอดเสื้อแล้วนะครับ ไม่ได้ครับ บอกเทพโยมาต่อสองหนึ่งราชวิถีนะครับ เทพครับถ้าว่างๆก็ไปต่อพี่สันอยู่ราชวิถีนะครับสองหนึ่งพี่สันกับพี่อ้วนครับรับให้ ถ้าพี่สันจะเดี่ยวนะครับเทพบอกเอาไปหกแต้มครับพี่สัน พี่สันสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะเทพบอกวันนี้จะไปแจกคัมภีร์ สนามใกล้เคียงนะครับ หมักเรากระโดดรับลูกเสิร์ฟนี่แหละครับแม่นครับเทพ โอ้ตากตีครับ ฝากระโปรงหลุดครับลูกนี้ รัดสายยางไม่ได้ โอ้ เทพบอกงานนี้งานหยาบครับ สกอร์เจ็ดต่อสามนะครับ มืออาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เจ็ดต่อสามครับตักเสิร์ฟตัดหน้าขวาโอ้โหเทพกระโดดรับอีกแล้วครับลูกนี้ตีหัวอีกแล้วโอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้
อะไรลูกอะไรวะ
หลอกได้เนียนมากนะครับเทพ
ก็พี่ซ้อมมาแบบนี้แล้วไม่รู้หรอก
สามต่อเจ็ดครับ โอ้โหไปหน้าซ้ายครับกระแทกดีมากครับ ดึงมังหน้าโอ้โหตักทำดีมากครับครับ
นี่อย่างทั้งยางทั้งจมตายตายตาย
เตะไปด้วยบนไปด้วยนะครับ
ทั้งเตะทั้งจมตายตาย
เทพนี้ถ้าเจอใครเวทสูสีกันแล้วเทพก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ
ถือว่าเขาถือว่าเขารับเสือเป๊เป็นไงนี่
เป๋ดีครับเวทนี้รับลูกเสิร์ฟเทพเป๋นี้ก็สุดยอดแล้วครับ สกอร์เจ็ดต่อสามครับ ไปหน้าซ้ายโอ้โหเทพรับ มาข้างหน้าทำไงลูกนี้โอ้โหเอาตักดักได้นะครับลูกนี้เตะให้ดูครับโอ้โหเทพเกี่ยวไม่อยู่นะครับลูกนี้
ดูเสือมัน
เทพบอกโมโหตัวเองนะครับตีหัวแล้วเคยกินนะครับ แต่มาตีกับตักไม่กินตักนะครับ ถ้าเทพแพ้งานนี้นะครับ ผมว่าคงจะเลิกกลัวตักไปเวรนี้
แปดสาม
สกอร์แปดต่อสามนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปชมเทพใกล้ๆนะครับ อีกจบนี่ก็เดี๋ยวเราจะซ้อมกันต่อนะครับ อ้าวล้นครับลูกนี้ทำไงตักทำไงโอ้โหเทพกระโดด เต้นเหมือนหนูเลยครับเทพ ลูกนี้เทพกระโดดเต้นเหมือนหนูเลยครับผมเห็นแล้วผมขำครับ เทพเขาให้เอาแปรรับเขาไม่ให้กระโดดเต้นอย่างนั้น
ก็รู้อยู่แต่ก็ไม่ได้เตะโหดเกิน
เทพแล้วเทพจะไปตีกับเขาได้ไงเนี่ยโอ้รายการซูเปอร์ไฟเขาไม่ติดต่อไปแล้วนะเทพ ทำดีๆก่อนครับเดี๋ยวเขาไปสามสุขครับ
เฮ้ยอะไรก็ ก็ยังไม่ออกเต็มเลยเนี่ยไม่ได้ปาดเดียว
วันนี้ก็เจ้าทีมกับเจ้าตั๊กก็ไปแพ้ ยาวสนามสุขนะครับวันนี้ข้ามหัว ต่อสามสองครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าไผ่ครับ แล้วก็พี่เก่งสนามสุขครับไอ้ยาวครับ ลูกนี้ออกครับ ไปชมเทพใกล้ๆครับ
ต่อไปต้องเตะเหยียบหัวเตะ
ใครแพ้อยู่นะ
เตะ
พี่พี่จะนั่งใช่ไหม ถ้าเกินห้าทุ่มนี่เขาหนีกันหมดนะพี่ไม่มีใครอยู่นะโอ้โหตักเกี่ยวเขาได้โอ้โหตักไล่มาโอ้โหยังอยู่นะครับลูกนี้ดึงไปเทพเทพทำไงอีกตีหัวเอาไหมเออติดเกี่ยวโอ้โหไม่อยู่นะครับตรงนี้ อยู่เกาหลี ที่แต่จูกู ที่อะไรเนี่ยพี่ จูกูกับเกาหลีอะไรอย่างนี้ ขี่ฮอตแต่ก็อ๋อ ได้แต่เบิ่ง พี่เก่งอยู่แถวเกาหลีมีสนามตะกร้อเตะไหมพี่
ได้แต้มได้แหละ
มีเดินสายกันไหมครับ เทพมาเสียตังไกลแท้ เทพบอกว่า มาฝึกคัมภีร์ครับเทพบอกเพิ่งไปแจก คัมภีร์ไปสองสามเล่มนะครับก็เลยแวะเข้ามาสนามครับตักเตะสันพิกนิดครับลูกนี้
ก็
อ๋อไม่บ่มีบ่พี่เก่ง ครับ สกอร์เก้าต่อสามนะครับ เอาครับตักตัดขวาเทพไปแล้วครับไปไหนครับ ดึงเข้ามาหน้าเหมือนเดิมครับปาดสามมิติโอ้โหติดรองเท้าตักครับสามรองเท้าเป็นไงลูกนี้โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับยืมพี่ปามี่มาแป๊บหนึ่งครับ
หลังเขามันโหด
อ้าวพูดจะไม่ขาดคำพี่ปามี่เข้ามาดูสวัสดีครับพี่ปามี่ นะครับอันนี้เป็นการซ้อมเดี่ยวระหว่างตักห้วยขวางกับ
ผู้ใดได้สับ
เทพโยคัมภีร์ตะกร้อนะครับ
จะตั้งเข่าไปเด็กแบบ
ไออาร์ตกับปัก
ขาดไปเลย
อาท่าเรือกับ ไอปัก โอ้โหตีหัวตัดหน้าขวานะครับตรงนี้
ก็แม่งโหดชิบหายเลยนะ
ไม่โหดหรอกเทพเอง
ใช่ไหมครับผมโดดขี่ข้ามไป
เขา
มันเบือนไปกับเจ็บ
ได้
บ้า
เพราะว่าลูกข้ามมันขาด ผมก็มีแค่ลูกเสิร์ฟอยู่แล้ว
โอ้โหตัดเป็นหน้าซ้ายครับตักมีเซนิดหน่อยครับกลางคอร์ดตักเตะโอ้โหติดไม่ติดเน็ตนะครับลอดเน็ตครับ
ขอบคุณครับ เห็นไหมถ้ามัน
สี่เท่าไหร่ครับ สกอร์สี่ต่อสิบนะครับ ตักนำอยู่นะครับ
ไม่รู้แหละถ้าเป็นสนามใหญ่หยอกเล่นแล้ว
สองเม็ดเกมครับ
สนามมันเล็ก
อยู่จังหวัดไหนครับหมายถึงแอดมินหรือว่าสนามครับถ้าสนามอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ สกอร์สี่ต่อสิบครับ โอ้โหตัดหน้าซ้ายครับตักตักมาลูกนี้ทำไงโอ้โหเวอร์ได้ไหมโอ้โหเวอร์ได้
อ๋อตัวยังมากเสืออยู่
เวอร์ได้เป็นศอกนะครับสุปตักไม่ธรรมดานะครับ
ก็ไม่มีแต่ของหลินนี่นี่
ต่อไปจะให้เกวะ อันเดียวโย
บางเต้บางเต้บางเต้ต้องลากตีหัวอย่างเดียว
โอ้ลากตีหัวอย่างเดียว ให้เดียวแปรข้ามหัวเข้ามาเลยครับเทพ ตักตัดหน้าขวาลูกนี้โอ้โห เทพรับได้อย่างนี้จัดไปเอาติดหลังเท้าอีกแล้วครับทำไงลูกนี้โอ้โหติดเน็ตไม่อยากเชื่อ
ทำไปลองผม
อันนี้เกมเท่าไหร่นี่พี่เต้
เกมสิบสองไม่ดิวครับผม
โอเคถ้าเกมสิบห้าอย่าไปเตะห้ามเตะ
โอ้ไปพักเลยเดี๋ยวนี้
เล่นเกมสิบห้าไม่ได้ครับซูเปอร์ตักสี่ห้าไฟแล้วครับ สิบสี่ไม่เกมครับเลยต้องมาเตะกันเกมสิบสองนะครับ
อ่าอะไรผมเริ่มเริ่มผมเริ่มล็อกแล้ว
เมื่อไหร่จะแก้ เมื่อไหร่จะแก้มือ
ล็อกวัดตี
กับเทพโยครับโอ้โห มาถึงสนามแล้วเทพไม่ให้แก้นะครับเทพบอกเป็นสนามซ้อมผมนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ
เทพโยแก้ตอนนี้ก็มือดากครับ
ลูกนี้ลูกหนึ่งนะครับ วิธีไม่ได้ซ้อมครับน้องตู ตักปาดโอ้โหลูกนี้โอ้โห บางคนแตกเลยครับตักปาดแรงมากครับลูกนี้
แจ๊บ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 
สู้เทพโยไม่ได้หรอกครับพื้นเหนียวมากป๊อปอายสายแข็ง เทพโยครับไม่ต้องห่วงครับระดับพื้นเทพนี้ กินเทพไม่ลงครับดูดิครับ ลูกเสิร์ฟไม่แตกสักลูกครับดูดิโอ้โหมีหยอดด้วยครับ อันตรายมากครับเทพโยนี่
ก็เสิร์ฟ
เกมเปิดดีครับพื้นก็ดีนะครับ แต่ผมถามแต้มก่อนนะครับแต้มเท่าไหร่ครับ ห้าต่อสิบนะครับ
ตักน้ำบ่
เออ
ห้าสิบ
สกอร์ห้าต่อสิบนะครับ โอ้ตัดออกหน้าซ้ายครับ งี้ตักติโอ้โห ไม่ค่อยได้ดูกล้องครับ ดูคุณตีอินไปไหนครับ ใช่แล้วครับน้อง เทพบอกตีโหดเกินครับ สิบต่อห้าครับโอ้โหตัดหน้าซ้ายเทพจับสวยดึงเข้าไปข้างหน้าครับต้องไงสามมิติมาแล้วเอาสามมิติติดเกลียวเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้
ลูกถ้ำนี่แหละกูเบื่อกู
สามมิติไม่ทำงานครับโดนหลัง โดนหลังเท้าตักนะครับตักตีนตะขอนะครับคนนี้
แก้นะเอาตามหัวนะ
บ้าจะไปจะไม่เสือกยังแต่ก่อนจะแพ้แพงหรอก
ไม่ธรรมดานะครับตักนี่ถ้าตรงตัวไม่ได้ครับมีเกี่ยวครับ น้ำลายเหนียวนะพี่ <laughs> ไม่ใช่ฝีมือ <laughs> นี่ยอดอีกโอ้โหตักไม่ทันนะครับตรงนี้ สกอร์ห้าต่อสิบเอ็ดนะครับ ลูกเดียวเกมนะครับฝั่งนั้น
ขอแก่ตัดแล้วเราถึงนี้นะ
เทพบอกถ้าแก้ได้ก็ห้ามมีหลังเท้านะครับ
เทียบเสืออันตรายมากเลย
ฮะ ทำท่าอะไร ก็
ไปครับห้าต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟไปหน้าซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห ตักลอยเตะครับลูกนี้สวยงามครับโอ้โห
บินอยู่ขึ้นนก
บินเหมือนนกนะครับเทพบอกเทพต้องเอ่ยปากนะครับลูกนี้ ต้องยอมนะครับ
ไอ้เด็ด
ฮะ
ตักเปิดใส่ดีป่ะเจ้า
ตักเปิดไส้ดีนะตัก
เจ้าเปิดใส่เจ้าคือลงลง
รับไส้ ไอเปิดไส้อยู่บนเก้า
อยู่มองเก่า
ลูกสองก็อยู่บนเก้าลูกสามจังไป
ไอ้ตักดีดใส่เขาหัวปั๊บปั๊บเลย
เจอครบหมดเยอะ ครับไอ้ สิบเอ็ดต่อห้านะครับเกมไม่เกมดูลูกนี้ครับโอ้โหตัดหน้าซ้ายตัก โอ้โหเสริมไม่กินเทพป่าลงท้ายตีหลังเท้าโอ้โหไม่อยู่ครับลูกนี้ นิดเดียวครับได้ลูกนี้
โจโจโจ
นะครับโอ้โหซุปเปอร์ทีมลองซ้อมดูครับ
บอบอนอนนอน เมื่อยอ่ะ ไหวไหว ก็ห้องนี้ห้องห้องนี้ไปใช้ไพ่ไพ่กับยานไม่เป็นเหมือนนี้เป็นอะไร
เทพบอกไปที่ไหนก็มีแต่คนกลัวนะครับ
อ่ะ
กลัวลูกเสิร์ฟสามมิติหรือเปล่าครับ
สายสุด
ยืนคนเดียวก็เต็มสนามครับวงเล็บลื่นน้ำลาย ตากเปิดไปไกลนิดนึงดึงมาเหยียบครับโอ้โหออกหน้าซ้ายลูกนี้
ยังเนี่ยโยโย่
เต็มข้อครับ
ยังเนี่ย
อ๋อลูกเสิร์ฟกูว่ากูเสิร์ฟแม่นเลยนี่
เก่งแต่เตียวผม บกล้าที่กับเทพครับตอนนี้
เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งหน่อยได้ไหม
สมศักดิ์ทักทายน้องเต้สวัสดีครับ
ยี่สิบบอกเขาตะกร้อลูกสนามตำนี่ที่ไปเสิร์ฟจะลงหมองไหน
เสียง เสียงคือบอลหัวเฮ็ดแท้ แม่นแล้วไอ้ หัวเปียกแล้วไม่ใช่บอลหัวเห็ดครับบอลหัวเปียกครับแพ้เทพโอ้โหเทพเกี่ยวลูกนี้เป็นไปได้ครับ
โอ้โหเรา
โอ้ต้องยกมือไหว้นะครับ เก็บตังค์นะครับเทพบอกวันนี้ตีฟรีนะครับถือว่าได้กับเวท
ลงเขา
เวทตักนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับได้ห้าแต้ม
ตีหนึ่งในสิบแล้ว
ไปรับเลยพอ
เย้เทพโยผมตีหนึ่งในสิบไปแล้วตะกร้อ
ตักบอกนิดหนึ่งในสิบนะครับ โอเค ตอนนี้เกี่ยวลูกตีหาลูกตะกร้อไม่เจอนะครับ สงสัยต้องเดินตามหาคัมภีร์ก่อนนะครับ ไม่รู้ไปไหนครับโอ้โห
สายป่าน
สายป่านอยู่ไหนครับ เดินล้อหาคัมภีร์ตะกร้อครับเทพ ตะกร้อหายครับ แน่นเกินเทียบ โอ้
ลูก
ไม่ธรรมดานะครับเทียบ
ลูกท่อมบอบอบอ
ขอสัมภาษณ์นะครับเป็นไงครับบรรยากาศ
ทำไม่ไม่ไม่สู้ครับ
ไอสนามนี้เป็นลื่นๆหรือยังไงไหมครับ
สนามนี้ดีมากๆครับ
ดีใช่ไหมครับ
แต่ลูกทำเป็นรอง
อ๋อลูกทำเป็นรอง
ถ้าตัดหลังเท้าสู้กันอยู่
สู้กันใช่ไหมครับ
ผมก็ไม่มีหลังเท้าได้เนี่ย
ถ้าเป็นสนามใหญ่นี่ตีไหมครับ
สู้ถ้าถ้าเกิดไม่มีหลังเท้าใส่กัน
อ๋อไม่มีหลังเท้าอย่างเดียว
มันต้องจับไปทีละเหลี่ยมสิครับไอ้น้อง ไม่หรอกมัน
โอเคนะครับ
มันทำมัน
เดี๋ยวติดตามชมกัน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ถือว่าตักคว้าแชมป์ไปนะครับ
โยมานี่เอาลูกนี่